คุณสุประชัยกรณีของ BTS Group Holdings
ครับ อือฮึ
โดย BTSC นะฮะซึ่งก็เป็นเจ้าภาพหลักในส่วนของการดำเนินกิจการรถไฟฟ้า
ครับ
เดี๋ยววันนี้ทางสภากทม
ครับ
จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
อือฮึ
เป็นการประชุมเพื่อ
ครับ
พิจารณาอนุมัติ
อ่า
การชำระคืนหนี้
ใช่
ให้กับกลุ่ม BTS
ครับ
แต่สัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นการพิจารณาแนวทาง
อ่าใช่
ว่าจะชำระคืนอย่างไรถูกไหม
อ่าใช่ครับ
ขอรายละเอียดแล้วก็ไทม์ไลน์ตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ครับ ครับก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฮะอย่างที่คุณวาพูดถึงนะก็คือสภากทมมีมติให้กทมเนี่ยชำระค่า วางระบบแล้วก็เดินรถของสายสีเขียวส่วนต่อขยาย
อืม
สองข้างฮะระหว่างแบริ่งสมุทรปราการกับหมอชิดสะพานใหม่คูคตนะฮะ
อืม
23,000 ล้านบาทอันนั้นก็เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นมากทมเองโดยคุณชัชชาติผู้ว่ากทมก็นำเรื่องนี้มาแล้วก็มาศึกษาดูว่าเอ๊ะจะใช้เงินส่วนไหนที่จะไปชำระให้กับตัวของ BTS นะครับก็ได้ข้อสรุปในแง่ของฝ่ายบริหารของกทมก็คือว่าก็ใช้เงินสะสมที่กทมมีอยู่นะฮะประมาณสัก 51,000 ล้านบาทเอาไปชำระ หนี้ตรงนี้ให้กับ BTS แต่ขั้นตอนตัวนี้พอผู้บริหารของกทมสรุปได้แล้วก็จะนำเรื่องนี้ว่าขั้นตอนหรือว่าวิธีการชำระตรงนี้จะชำระโดยการใช้เงินสะสมของกทมที่มีอยู่นะตัวนี้เข้าที่ประชุมของสภากทมอีกรอบหนึ่งเพื่ออนุมัติแนวทางหรือว่ากรอบการใช้จ่ายหรือว่าการชำระเนี่ยอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ
อืม อืม โอเค
นะฮะ
ก็คือผมอาจจะเทียบเคียงเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นคือก่อนหน้านี้บอร์ดเคาะมาแล้ว
เคาะมาแล้ว
ว่าให้จ่ายเงินคืนให้กับ BTS นะ แล้วก็มอบหมายให้ทางฝ่ายบริหารไปศึกษาดูว่าจะดำเนินการชำระเนี่ยอย่างไรจะเอาเงินจากส่วนไหนก็คือ how to do it
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยฝ่ายบริหารเขาได้ข้อสรุปมาแล้ว
ครับ
แล้วก็จะนำเรื่อง นะฮะชงเข้าบอร์ดเพื่อให้พิจารณา
ครับ
อนุมัติกันต่อ
อ่ากันต่อ
ทีนี้ขั้นตอนหลังจากที่สภากทมวันนี้
ครับ อือ
หากว่าโอเคไฟเขียวแผนตามที่ฝ่ายบริหารนำโดยคุณชัชชาติสิทธิพันธ์
ครับ ครับ
นะฮะถ้าไฟเขียวแล้วมันจะยังไงต่อหลังจากนี้
ก็ถ้าหากไฟเขียวเสร็จปุ๊บก็ขั้นตอนต่อไปก็คือนำเรื่องนี้แหละฮะเสนอไปที่กระทรวงมหาดไทยในฐานะ องค์กรที่กำกับดูแลกทม
ครับ
เพื่อให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยนำเข้าครม.อีกครั้งหนึ่ง
โอเคถ้าเปรียบอันนี้ครม.ก็เหมือนเป็น
นะฮะ
super board
Super board อีกทีหนึ่งใช่ใช่ใช่
นะ ก็เป็น super board นะฮะซึ่งทางบอร์ดของกทมก็คือสภากทมเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะก็จะนำเรื่องชงไปที่กระทรวงมหาดไทย
อ่า
กระทรวงมหาดไทยก็เหมือนเป็นฝ่ายบริหารของ super board อีกทอดหนึ่ง
ใช่ใช่
กระทรวงมหาดไทยก็ชงเข้าครม.แล้วก็
อือหือ
ท้ายที่สุดไป final
อือหือ
กันที่ครม.
นะฮะครับ
อันนี้ก็ขยับ ชิดใกล้เข้ามาอีกนิดหนึ่ง
อีกนิดหนึ่ง
คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรือมันถึงฝั่งแล้ว
อ่า
สัปดาห์นี้ถ้าผ่านสภากทม
ครับ
นะในเรื่องของแผนการชำระคืนเนี่ย
อือหือ
นะก็เหมือนกับ
อือ
อาจจะได้ผูกเรือไว้กับท่าละ
ผูกเรือละผูกเรือละเดี๋ยวรอตอนนี้ ขึ้นท่าอย่างเดียว
รอสุดท้ายก้าวขาขึ้นฝั่ง
สั่งขึ้นฝั่ง
เพียงเท่านั้นเอง
นะครับ
โอเคก็เกาะติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดนะครับถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเราก็จะได้รีบนำมารายงานให้ทราบกันต่อไป
ครับ